โอ้ ว้าว ว้าว สวยจัง โอ้ยปลาวาฬ ว้าว โอ้
นารินชี้
โห
อันนี้คือบาบาคิรัส
ฮะ
บาบาคิรัสเป็นไดโนเสาร์ชื่อบาบาคิรัส
จริงแล้วเนี่ย
จริง ฮะเออ เป็นทะเล
ต่อที่บ้าน เอลินปลุกเช้า ไปไหนลูก
มันมีไฟอยู่อันนี้
ไม่ต้องเปิดมันสว่างแล้ว กิน breakfast กันดีกว่า แซนด์วิชแฮมชีสเอาไหม
วี
เตรียมพร้อมเดินทางวันนี้เราจะไป Natural Museum นะครับ
ดูไดโนเสาร์
ไปดูไดโนเสาร์มาพี่ลินไปดูกระดูกไดโนเสาร์ แล้วก็เสร็จจากกระดูกไดโนเสาร์เราก็จะไป Borough Market นะครับจะไปกินหอยนางรม oyster กับ cider แล้วก็พาพี่ลินไปชิมชีส แล้วก็น่าจะมีอะไรของกินอย่างอื่นอีกเดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นแผนวันนี้ก็คือไป museum ไปดูกระดูกไดโนเสาร์แล้วก็ไปกินหอยนางรมที่ตลาดนัด Borough Market
หาไปเหรอ
นะครับ ใช่แล้วอาปานไปด้วย
ใช่
อาปานอาปักไปด้วยแล้วก็พี่ลินไปด้วย
ว้าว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 
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะน้องพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ let's go
เย้เย้
แต่ว่ารอบนี้เราไปลิฟต์ โอเค ประมาณ35 นาทีนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับ museum อยู่ด้านหลังนู่น ตรงนู้นคือ museum ที่เราจะไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เราแวะกินข้าวกันก่อน ฮะ
พี่เรียนกินนี่สองอัน
เอาแล้วเราก็กินที่เหลือ
เออโอเค โอเคเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์ก่อน เอาซุปไหมเอาซุปอีกอัน
โอเค อ่ะซัดข้าวกันก่อน
ถ้าหนูไม่กิน จะหิวนะแล้วก็
ไม่หลับครับ ตอนนี้ปลาเป็ด ดูว่าเป็ดไหม ว้าว ไกลไปเปล่า <laughs> Museum นี่คือ museum ที่ขับรถผ่านมาวันที่เรามาวันแรกแล้วนลินเห็นแล้วเขาบอกว่าเขาอยากไป museum ก็คือที่นี่แหละ มันบังเอิญนะครับอาป่านจองไว้ให้
ไหนนะ
นี่ตรงไปตามเข้าไปเนี่ย เด็กๆมากันเยอะ ก็น่าจะมีทางเข้าอยู่ข้างหน้า ผิดทางครับ เดินไปทางนู้นแล้วไม่มีทางเข้า ต้องเดินย้อนกลับมาใหม่
เขาก็เดินกลับมากันมา
<laughs> แต่ละคนต่างหาทางเข้ากันอยู่ว่าทางเข้ามัน
เพราะเขาไม่ได้เปิดข้างหน้า
ก็ไม่ได้เปิดข้างหน้าเลย
แต่แม่ปิดลมให้
ตอนรีเวลาเราลงไปแล้วเราสามารถกลับไปดูได้ไหมถ้าเกิดมันเลย24 ชั่วโมง
ได้มันสามารถ
ก็ยังได้เหรอ
mark ได้
อ๋อ
เดี๋ยวสอนด้วยสอน
ครับผม โอ้ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ โอ้นลินนี่
โอ้
ว้าว ว้าว สวยจัง อาป่านตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้น่าจะเป็น โอ้ ไม่ได้ผ่านแบบ
ไม่ ได้ลิกตัวนี้
เออตัวนี้ไม่
ไม่ได้ research
แน่ใจไม่แน่ใจยังไม่ตอบ
<laughs> ว้าว เห็นอันนี้ยัง
ชี้เลยนารินชี้ให้ดู
ว้าว
อันนี้คือบาบาคิรัส
ฮะ
บาบาคิรัสเป็นไดโนเสาร์ชื่อบาบาคิรัส
จริงไหมเนี่ย
จริงผมทำโปรเจกต์นี้อยู่
จริงเหรอ
เออบาบาคิรัส
มีมัดกล้ามเนื้อกี่มัด นู่นอาป่านก็ทำโปรเจกต์นี้อยู่ เขาต้อง research เรื่องไดโนเสาร์ไป พวกกล้ามเนื้อกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ย มาเร็ว
เอามาหันขึ้นเลย
เอาปักอ่ะ
เอาปักอ่ะ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะ
มันมีหลายพันธุ์
ชื่ออะไร ชื่ออะไรก่อน
บาบาคิรัส
บาบากิลัส โอเค เรามาดูกันว่าเขาชื่ออะไร
แพ็กโมเดล มันคือพันธุ์เดียวกันเนี่ย
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
มันมีหลายชื่อแต่มันคือบาบาคิรัสเคเชอร์นั่นแหละ
ไหนบาบากิลัสเทียเจอร์ คือมัน อันนี้คืออยู่ใน subset ของบาบากิลัสเหรอ
ใช่ใช่อันนี้มันเป็นแค่ category ของไดโนนั้นเฉยๆเออ
เดี๋ยวกูจะไป Google เดี๋ยวกูจะไป Google ดู Expert ป่านเขาต้อง research ก็ต้อง research โอเค ไป
เอา
ตอนนี้นะครับ เป็นแบบจุดที่เขาเล่าเกี่ยวกับการระเบิดของภูเขาไฟ ลาวาระเบิด การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ปะวะ ใช่ไหม นึกถึงเรื่อง Eternal ตอนที่ ภูเขาไฟระเบิดคำป่านว่าคนจริงที่โดนลาวา
แต่ว่าไม่รู้อันนี้คนจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันจะเป็นมีแบบนี้ที่โดนลาวาเขาจะกลายเป็นแบบนี้เลยเขาหนีไปไม่ทัน
ที่เรา อันนี้คือจำลองสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่น
ลินแผ่นดินไหว
Earthquake
เขาจำลองไม่ใช่ของจริงโลก
เดี๋ยวมันจะแรงขึ้นมันจะแรงขึ้น
นี่
สังเกต มันจะแรงขึ้นหรือเปล่า โอ้กี่ลิตรเนี่ย เย้แต่ก็ไม่ได้แรงมาก จบแล้วไม่อ่านไม่ อยากดูสารคดีเลยเนี่ย เจรินกำลังสนุก รู้แล้วก็ ต้องอ่านอ่ะไปต่อ เขาบอก อ๋อจำได้แล้ว น้ำ รับรอง ไป ไปละ รวมกันทุกอย่าง ปลาวาฬ
เหมือนมีสายลมโอบกอดเราไว้ใน
นี่คือโรงสัพพสัตว์ แกะ
วันที่ได้เจอ
นกถูกนะ
คือเธอใช่ไหมที่รอมันนานแค่เพียงสายตาที่สื่อภาษายิ่งทำให้เข้า
นก เฟี้ยวอ่ะ นี่เป็นนกของขายนะครับ ว้าว
ใจ สิ่งนี้ใช่ไหมคือความรัก
เด็กๆเยอะมาก
คือดอกไม้ในเช้าที่สดใส คือเมฆน้อยที่ลอยอยู่บนฟ้า คือไออุ่นรักที่ลอยรอบกายของเรา การเดินทางเริ่มต้นในวันนี้
โอ้
มีแต่เธอกับฉันเราจะไม่ทิ้งกันตลอดไป
โห นาเลน มันคืออะไรอ่ะ
You're the one who makes me feel so high ทุกสิ่งช่างมีความหมายแค่มีเธอคนนี้
ไดโนเสาร์เหรอตัวใหญ่จัง โอ้ ตัวใหญ่มาก
ขอฝันจะไกลแค่ไหน ก็พร้อมจะไปแค่มีสองเรายืนอยู่ตรงนี้ จับมือฉันไว้ You're the only one love of my life
ใครชอบไดโนเสาร์ต้องชอบแน่ๆแม่แม่แม่ก็ว่าดู สิ โอ้ว้าว
ปฏิมากรรมที่
ว้าว เยอะแบบเยอะมากๆใครมาต้องมานะครับใครมาลอนดอนต้องมาแวะที่นี่นะครับ Natural Museum นะฮะ Natural History Museum คือประวัติของธรรมชาติต่างๆบนโลกใบนี้ ต้องมาโดนต้องมาโดน เด็กๆชอบแน่นอนฮะ เราไปดูในโซนนี้ครับ Kinsey Hall ไปดูซิมีอะไร โอ้ยนี่เหมือนในหนังเลยนี่หว่า โอ้ เอ้ยทีเล็กต้องอยู่นี่แน่ๆโอ้ยปลาวาฬ ว้าว โอ้ ใหญ่มาก ว้าว โอ้ โอ้โหอลังการมากมากแบบว้าว สุดยอด ดูนี่คือหัวปลาวาฬ อันนี้คือคน ใช่ โอ้โห ออซัมว่ะ ว้าว ตอนนี้ปลาวาฬอยู่บนหัวผม เหมือนที่เคยดูให้ตกเข้าไปอยู่ในท้องปลาวาฬแล้วอยู่ได้จริงนะเพราะมันใหญ่มากนะครับ สวยมากใหญ่มากคนเยอะแล้วก็ดู อลังการมากมาย โอ้โห อุ้ยมีโครงกระดูกยีราฟโอ้โหแมมมอสอยู่ทางนี้ อันนี้คือแมมมอส นี่คือยีราฟ เดี๋ยวพาไปดูแมมมอส โอ้ ว้าว ว้าว นลินนลินแมมมอส โอ้โห เหมือนเขากำลังจ้องตาเราอยู่เลย <laughs> บาย มันอยากให้พ่อถ่ายมาจากฝั่งนี้ ว้าว คู่ มาแล้วครับต่อไปเราจะไปดูไดโนเสาร์กันต่อ ไดโนเสาร์
ไม่มีถ้อยคำเป็นหมื่นเป็นล้านคำพอให้นิยาม
ว้าว นี่เป็น หัวกะโหลก
ความรักที่คอยผูกเราไว้ เพราะคนมากมายกี่หมื่นกี่ล้านคนที่ได้พบเจอ จะดีเท่าเธอมันมีไหม คือดอกไม้ในเช้าที่สดใส คือเมฆน้อยที่ลอยอยู่บนฟ้า คือไออุ่นรักที่ลอยรอบกายของเรา
เขาชื่อไทรเซราทอปส์
การเดินทางเริ่มต้นในวันนี้ มีแต่เธอกับฉันเราจะไม่ทิ้งกันตลอดไป
ว้าวตัวใหญ่ นี่ชื่อว่าเสร็จแล้วครับกับ museum Natural ธรรมชาติ History Apology อะไรสักอย่าง <laughs> Natural History Museum นะครับเราเสร็จแล้วเราสนุกกับการดูโครงกระดูกไดโนเสาร์มากสนุกกับการ ดูความลาวาความแผ่นดินไหวความเกิดขึ้นของโลกของธรรมชาติทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Borough Market ไปหา หอยนางรมหอยนางรมกำลังรอเราอยู่ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันอีก35นาทีเดินทางแป๊บเดียวเดี๋ยวถึง จัดไป นั่นอยู่นู่น
You're the one who makes me feel so high ทุกสิ่งช่างมีความหมายแค่มีเธอคนนี้ ขอฝันจะไกลแค่ไหน ก็พร้อมจะไปแค่มีสองเรายืนอยู่ตรงนี้
ซ้าย ซ้าย
จับมือฉันไว้ You're the only one love of my life ปฏิมากรรมที่ฟ้าส
ถึงแล้ว Borough Market เย้ The Borough Market เราเคยทำ vlog ตัวแรกกันที่นี่ตอนที่เราเด็กๆ ใช่มีร้านต้นไม้ แล้วก็จะมีโซนชีส โซนชีสที่ผมชอบมาก ที่เราแบบจะได้ชิมชีสกันชีสต่างๆเยอะแยะมากมายเนื้อแห้ง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกิน หอยนางรมกันก่อน ไป oyster กันก่อนดีกว่า ไปเป้าหมายของเราก่อน เดี๋ยวเราไปร้าน หอยนางรม เราจะพุ่งไปที่เป้าหมายของเราก่อน โอ้โห มันคือร้านนี้ครับ แต่ว่าคนเยอะมาก
เอาหมด
อันนี้คือเขารอคิวแล้วเนี่ย แถวป่ะเนี่ย ริชาร์ดฮาวเวิร์ด
เนี่ยคนก็ต่อคิวอ่ะ
เออ ใช่ว่ะ มันคือคิวอ่ะ พ่อหนุ่มโฉมงามคนนี้ อ้าว หายไปไหนแล้ว
โอ้
หายไปแล้ว อ๋อ หนุ่มหล่อล่ำกล้ามโตคนนี้ของเราครับ
ยังอยู่
ยังอยู่ เรียบร้อย สุดท้ายเรา oyster ไม่ได้แดกครับ คนเยอะมาก รอไม่ไหว คนเยอะแบบ
ไปซื้อซุปเปอร์พี่แกะให้
เยอะแบบเก็บกด เพราะว่าอากาศมันดีด้วย เราก็เลยมาจัด Fish and Chip ที่อร่อยที่สุดที่เราเคยกินมานะครับ
เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำพริกบ้านพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ตาม
มีเฟรนช์ฟรายนั่นกินไหม
นี่
เฟรนช์ฟราย
อยู่ใต้ปลา
อันนี้คืออร่อยมาก เจ้านี้แนะนำนะครับ ว่าถ้ามาแล้วต้องโดนเดี๋ยวนะ
มันต้องกินใหม่ๆนั่นแหละเพราะมันกรอบ
ใช่ ให้ดูฝานะมันชื่อนี้เจ้านี้ อ่ะ อร่อยมาก ลองดู ลองชิม
เดี๋ยวพาน้องไปเปลี่ยน nappy หน่อยน้องจะง่วงง่วงหน่อยสงสัยน่ะ
ควันขโมงอ่ะ ความเฟี้ยวของแก๊งเรา ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
ใช่
The best of the best เปิดเลยครับ คือร้านนี้นี่เขาได้รางวัล The Nation Fish and Chip Award เลยนะครับ คือแบบ อารมณ์เหมือนไข่เค็มเหรียญทอง <laughs> ถ้าเจอโลโก้นี้ก็ลองดูครับ อร่อย
ร้านไอ้
โดนจนได้ครับ
ร้าน
นิซาน
อ่ะเปิดเลยชัวร์
แต่จริงๆมันแบบสั่งแบบกลับบ้านได้แต่แบบจัดเลยดีกว่า
ก็เห็นว่ามันนึกว่าบางคนเขาไม่กินไงของสดอ่ะ
ตาปานไม่ยอมไปเอามาจนได้ฮะ หอยนางรม
เพราะอยากกินมาตั้งแต่ที่แล้วแล้ว
ก่อนกลับบ้าน
เออ ใช้ได้เหมือนกันนะ
น่าจะดีนะ เพราะดูมันแบบเข้มๆ
อืม
น่าจะ creamy creamy อยู่
เอาครับที่นี้เขาไม่กินดิบ
กิน
กินแต่ว่า
เหรอ
เดี๋ยวคนนั้นนายแพ้อะ
มาแล้ว
นะครับลีลาจังเลยครับกว่าจะได้กินอ่ะเอาอ่ะเออ
สับ
เป็นไง
บี creamy เปรี้ยวๆอร่อย very good man มึงเอาตัวนี้
น้องกินนมน้อง
พี่นิกพี่นิกไม่กินเหรอ
ตัวนี้ ใช่พี่นิกไม่กินใช่
เอาชัวร์นะเอาปักคนละสองตัว
พี่นิกกินไม่ได้
เออใช่
ปักมา กินเลยครับพี่คนละสอง
น้องน้องแพ้อาหารทะเลนะน้านาย หมอให้งดอาหารทะเลแม่นะแม่นะ
คนละสองตัว
น้องกินนม
โอเคเออ
ไปฟับ
เดี๋ยวก่อนก่อนเขาจะมาไล่
มาครับ ตอนนี้ตลาดกำลังจะปิด ลองรีบทำเวลา มา พี่ด้วย
ปรุงนะปรุงนะ
บีบให้หน่อยบีบให้หน่อย
เบอร์น้ำจิ้มซีฟู้ดเอาปะ
ไม่เอา บีบมะนาว
มีความ
นั่นแหละ สวยงาม
ธรรมชาติ
กินทะเลนะ
ใช่ไปกินทะเล
เป็นทะเล
อืม
ไว้แล้วตอนนี้ก็มีไง
very good
มันจะกินนี้แหละ
โอเคจบปิดบล็อก สวยงาม
นี่ จากไทย
ได้มาเบอร์โรได้กินเบียร์ได้กิน
พี่นิก พี่นิก
oyster
ไม่กินจริงเหรอ
จบแล้วฮะ
กินปกติแต่ว่าน้านาย
หอยมันครีมกว่าร้านนั้นนะ ร้านที่เรากินที่เราจะต่อคิวอะ ที่ว่าพี่ชอบแบบนี้มากกว่า
รักของฉันเดินทางไปกับเธอ ฝันของเราจะนานเท่าไร อายุของมันจะหมดบ้างไหม พรุ่งนี้จะเป็นยังไง ฉันไม่รู้แต่อยากให้มั่นใจ You're the one who make me feel so high ทุกสิ่งช่างมีความหมายแค่มีเธอคนนี้ ขอฝันจะไกลแค่ไหน ก็พร้อมจะไปแค่มีสองเรายืนอยู่ตรงนี้ Whoa, whoa. You're the one who makes me feel so high ทุกสิ่งช่างมีความหมายแค่มีเธอคนนี้ ขอฝันจะไกลแค่ไหน ก็พร้อมจะไปแค่มีสองเรายืนอยู่ตรงนี้
นั่นหายไปไหน
นางอ่ะ โดนจับ
อืม
แถวท่าเรืออะไรสักอย่างหนึ่งของไอริชของฝั่งไอร์แลนด์เนี่ยแหละเออคือมันเป็นวาฬจริงๆอ่ะมันเป็น whale จริงๆ แล้วก็เขาบอกว่าโดยปกติ
อืม
whale มันจะอายุได้ประมาณ100 ปีใช่ไหมแล้วน้องโฮปตัวเนี้ย
อืม
อายุประมาณ15 ปีอ่ะเขาก็เลยเรียกว่านางยังเป็นแบบ
น้องเขาชื่อโฮป
young female blue whale
นี่ แปลว่ามันยังใหญ่กว่านี้ได้อีกเยอะมาก
ก็คือเกือบ ที่เป็น female ละยัง female
อ๋อยังไม่ได้เป็น
ยังไม่ได้เป็น
ครับผม
อีกนิดเดียวแตะ
คือชอบอะไรแบบนี้มากคือแบบมันสนุกมากสำหรับเติ้ล
อ๋อ คือถ้าเติ้ลมาทุก stop แบบพี่ไปด้วยกันเลย
ใช่ ใช่ อยู่กับนลินได้ทุก stop อะ
นั่นน่ะดิ
ทั้งวันอ่ะบอกเลยวันนั้นอ่ะโปรแกรมนะ
อืม โอเค ขอบคุณมากมันก็คือปลาวาฬบลูวาฬ
ใช
อายุ 15 ปีชื่อน้องโฮป
่
เจอที่ แถบไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์หรือไอร์แลนด์
ใช่ ไอร์แลนด์
ไอร์แลนด์ โอเคครับ เราได้ข้อมูลน้องปลาวาฬตัวนั้นแล้ว มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ชื่ออะไร
โกบิเดน
โกบิเดนไม่ใช่นะครับ มันคือปลาบูวาฬนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้จุดกำเนิดไดโนเสาร์เลยหรอก
แฮกโทนาดอนนะ
โอเค
แฮกโทนาดอน
เคลียร์แล้ว